ปลาซิวอ่ะ อ่าตัวใหญ่ใช่ปะ
เอาแล้ว
อืม อ่า โอ้จะตกระเบิด จุ๊บไหม
มันยังมีห้าบาทคือนะ เห็นมันมีแล้วนะ
อืม เห็นบ่ ได้เยอะรอบนี้ ไอ้รอบไปกินปลาซิวใหญ่
ได้สามตัว ว่าอัน โยก
อ้า อ้า อ้าปลาซิว อะไรแม่ชอบอะไรแม่ ปลาดุกเขาไปชื่อนะวะเนาะ
ของตัวนี้โน่นนี่ของโน่นโน่นกระโดด
หืม
โน่นส่งกระตั้งเนี่ย
บ้านตกกระเก็บขึ้นก็หอยเชอรี่นะ หอยเชอรี่หลาย
เนี่ยนี่ เอาไว้ทำพันธุ์
อ้าวว่าเว้นเอ็ดพัน มันไปกินป่ากันหมดบ่วะ
เนี่ย เนี่ยนี่
อ้า
มันกระโดดใช้หอยเหรอ
มันหอยเชอรี่นะคะ นี่ดูสิหอยเชอรี่นะอ่าเบิ่งใหญ่กว่ากระปั้นกันอีกอ่ะ โอ้ อ่าบ้านอืม หอยเชอรี่นะ เนี่ย สุพ่อไข่มันหลายบ้านไข่มันตัวคือไปรูดทิมนะ
เอาได้พัน
อ้าวว่าในพันเขาได้ให้ยักปั๊มกำจัด
เอามือโก้ยกิน ไว้
เออแม่นความตัวเมื่อก้อยกินชิคืออยู่
น่าสามสี่น้อยแล้วพ่อโก้ย
อืมแม่นหลี
มันก็ย่าถือว่าคือย่าอยู่เพราะว่า
มันสมบูรณ์ อ้าหอยเชอรี่นะเก็บขึ้นเก็บขึ้นนะ หลายไม่ใช่เต็มช้ากันนะเนี่ย อ้าบ้านบ้านรับได้หลายอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าตัวใหญ่ ว่างั้นนะ อ้า
มันลงตะแคงเลย
บอ
ได้ไหม
ว่างั้น อืม
บ่มีได้มีข้าว
บ่อนี้เรามีปลาช่อนปลาซิว แล้วก็มีอันปลาดุก เพิ่งเพิ่งเลี้ยงปลาดุกเพิ่งปล่อยปลาดุกไป
อันนี้อ่ะหยอดเลย
อ้า เออ
ไม่ได้
มีลายไปหาหน้าบ้านตามนะถูกขึ้นไปเด็ดเดี๋ยวนะ
ลองดิ มีเวลา
มกปลาซิวเสื้อผ้าอีตู้ หอยเชอรี่มันเฉียวกินนะมันคือย่ำไปไหนกึดๆบ่
อืม
กินเหนียวเท่าบ่
บ่เหนียวปานใด
อืมไม่กล้ากิน
มันเป็นราคาซะเลย
มันไม่เคยได้กินเออแต่แถวในเมื่อแถวกรุงเทพเขาตำเอาไปตำซั่วนะบาน
เดี๋ยว โอ้
โลโลละแปดสิบผู้ไหน
มันถ้าเป็นผู้ตัวกินถ้าเป็นแท้
แต่ท่านที่เคยชิมที่เคยกับญาติพยาธิดีนะบ่
ก็ต้มก็มาหาต้ม
บ่ซีซีมึงอยู่หนาสิกัน
ต้มเนื้อนะ
ชิมดูอยู่ ก็หลายหอยเชอรี่ห้างหลาย
หน่วยพนุใหญ่น่ะใส่ก็บ่
อืมโง่ใหญ่เท่สัว
น่ะโหยมันบ่ได้น้อยใหญ่คือนี้เด้อนี่โอ้ย
บ่
โอ้แต่เห็นบ่ตัวเห็นแค่แก้มนี่นะ
มันกินมันกินหัวอาหารกันนะมะ
จะหมดเฮ้ย นี่มันเนาะนี่ นี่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  ที่หลายๆสักบาทนะอันนี้นะ
อ่าเอออ่าตัวใหญ่
ไง
มันเอามองซื้อมองมาใส่สิจ๊ะ
อืมอืม
ซื้อมองมาใส่คือเท่าอันเอสปีกายอ่ะมันยังเบิ่งเลยอ๋อปลาซิวใหญ่ทั้งหมดสนุกนะ ตัวใหญ่เนาะปลาซิวงามเนาะมองนี่เนาะ อ่าเนี่ย
นี่ก็เห็นห้างดีไปต้องนะมันบ่มีนะนี่เฮ้ย
ตัวใหญ่กระโดดขึ้นมาแลนลงน้ำไม่ได้แลนโอ้น่ะแห้งค่ะอ๋อกล่องอยู่ยาบ้านผูกไปซิวทั้งหมด โอ้ โอ้ พามาดูหัวปลาซิวปลาซิวปืนน้ำเนี่ย มาเบิ่งปลาซิวปืนน้ำเนี่ยโหจ่ออยู่เนี่ย เนี่ย ไหนอ่ะ อ่า อ่าปลาซิวปืนน้ำ นี่ แล้วน้ำมันน้ำสระมันเริ่มแห้งแล้วปล่อยน้ำมาจากห้วยนี่ เนี่ยปลาซิว ปลาซิวมันเลยบืนขึ้นมาเนี่ยคำตัวใหญ่เนี่ยให้เบิ่งกัน
มันโทษน้ำไหลเหรอ
อืม อืมเนี่ยมันมาท่อน้ำไหลเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ่งปลาซิวใหญ่นะไปละ ไปแล้วนะไปหมดละ โอ้โจอยู่ตัวนี้ก็ดีนะ อืม
อันนี้ตัวไปจ้อยนะเลยหนีบ่นะ
อืมปลาซิวนะ
เฮ้ยตัวไปจ้อยที่มันเลยหนี
หือ อืมผู้พัดผู้พัดนะผู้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 ลุมรถผู้ผู้ตามแจ้ผู้บ้าน
โอ้
นี่นะคะ วันนี้พี่สาว มาลุยปลาซิว ปลาซิวไปมกแซน มกใส่ผักอีตู่ คนอีสานคือเคยได้เคยกินนี่เนาะ มกปลาซิวใส่ผักอีตู่ใส่มะเพ็ดแซ่บแซ่บ
ป้าให้ได้คนละมุก โอ้มุกนึงโคมุกนึงฝันมุกนึงเยอะยา พ่อได้มุกพ่อได้อันนั้นนะ คนละมุก
ตัวใหญ่แบบเลย
อันนี้เอาขึ้นได้ไหมเอง
เอาพรุ่งนี้เราว่าอีกงานกันหมดเอา
เอ็งงานไรวันท่านว่าอยู่นี่
โตหลุมละสามสิบไปละมันนัดกันเมื่อนี้
นี่มัน โอ้โอ้เขาจะดอกบุญหลุม
เป็นหลุม เออจะมาอยู่กับไปเมือง
มันพันธินั้นมา
อืมคอยอันอ๋อบ้านได้หลายแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะ พอดีกำลัง พอดีกำลังจะไปในเมืองพี่สาวมาตกปลาซิวก็เลยจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ จะได้ลมแรงวันนี้ หมดแล้ววะฮัน ป่ามันหลายอยู่ของมันนั้นเดี๋ยวก็ไปปิดน้ำก่อน เปิดกันแต่เช้าล่ะ